สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาเจอกับจูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจูจะพาทุกคนมาต้มกล้วยแต่ว่าไม่ได้ต้มนะคะ ถ้าใครอยากผอมนะคะ กดติดตามจูไว้เลยนะคะ จูจะพามาทำอาหารที่ทุกคนแล้วกินแล้วผอมแน่นอนค่ะ จากตอนแรกที่จูทำที่จูก่อนจะมากินแบบนี้นะคะ ก็คือจูหนัก 87 นะคะ 86 87 และตอนนี้ก็คือหนัก 57 นะคะ ทุกคนถ้าทุกคนทำตามจูรับรองว่าผอมแน่นอนเลยนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะจูจะพาทุกคนมาทำกล้วยที่แบบว่าไม่เละแล้วก็หนึบนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็คือนะคะขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือการเลือกกล้วยนะคะ ทุกคน เลือกกล้วยก็คือให้มันแบบห่ามๆนะคะ ติดเขียวๆแบบนี้นะคะ เห็นไหม แบบนี้นะคะ จะดีนะคะ มันจะไม่ฝาดเกินไป จะไม่หวานเกินไปนะคะ เวลาต้มออกมามันก็จะให้ texture ที่แบบดีนะคะ แล้วแบบหนึบๆจะไม่เละนะคะ ทุกคน ถ้าใช้กล้วยที่แบบว่าสุกมากกว่านี้ก็คือไม่โอเคแล้วนะคะ เวลาไปเลือกซื้อนี่ก็แบบว่าต้องซื้อที่แบบเขียวๆหน่อยนะคะ พอตื่นเช้ามานี่มันก็จะแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นแบบเขียวๆแบบออกเหลืองนิดนึงนะคะ อันนี้จูซื้อมาในราคาหวีละ20 บาทนะคะ ซื้อกับลุงที่แบบว่าแกปลูกเองนะคะ อันนี้หวีละ20 บาท เรามาทำกันเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็นำกล้วยนะคะมา ตัดออกนะคะ ตัดหัวตัดท้ายแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ เอาเปลือกออกนะจูเชื่อว่าทุกคนทำเป็นแน่นอนเลยนะคะ วันนี้อาจจะได้ยินเสียงไม่ชัดนะคะ เพราะว่าจูหาไมค์ไม่เจอทุกคน แบบนี้นะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งค่ะ อย่างนี้ใครจะผ่าเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ ทำแบบนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคน กล้วยมันจะไม่ฝาดด้วยนะคะ บางทีไปซื้อเขากินมันอาจจะเละอาจจะฝาดอะไรประมาณนี้นะคะ ทำกินแล้วก็จูจะเก็บใส่ฟิตไว้นะคะ ทุกคน ผ่าครึ่ง นี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็นำกล้วยนะคะ มา ล้างยางออกนะคะ เพราะว่าบางทีมันก็จะมียางดำๆใช่ไหมคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ก็ บีบมะนาวลงไปค่ะ เพื่อไม่ให้กล้วยมันดำนะคะ คือต้องบีบใส่ตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละ แต่ว่าจูลืมก็เลยทำให้ดูนะคะ มันจะได้สีสวยงามแล้วก็คนๆนะคะ ล้างยางหน่อยนะคะทุกคน ถ้าใครไม่มีน้ำมะนาว ก็ใส่น้ำส้มสายชูได้นะคะ ทุกคนก็ช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ มันจะมียางเห็นไหม มันจะติดมือเราอยู่เนี่ยเห็นไหมคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วกะว่ากล้วยมันขาวออกแล้วยางมันฟูขึ้นมาแล้วนะคะตรงนี้นะเห็นไหม ทีนี้เราก็ไป ล้างออกนะคะเทน้ำทิ้งเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็เอาน้ำปูนใสนะคะ มา เทใส่นะคะ การทำน้ำปูนใสนะคะก็คือ น้ำ1 ลิตรต่อ ปูน1ช้อนโต๊ะนะคะทุกคน ก็ ทำทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะจูเชื่อว่าทุกคนทำเป็นนั่นแหละเอามาละลายละลายน้ำนะคะแล้วก็ ทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะน้ำปูนมันก็จะใสนะคะ มันก็จะใสแบบนี้นะ อันนี้คือจู ทำไว้แล้วนะคะข้ามคืนไว้แล้วนะคะ นี่เลย1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1 ลิตรนะคะทุกคน ถ้า น้ำ2 ลิตรก็ใช้2ช้อนโต๊ะนะ ก็จะใส่เป็นเกลือดำนะคะ นี่เลย ถ้าใครมีเกลือชมพูเกลืออะไรก็ใส่ลงไปนะคะเกลือดำมันจะดีตรงที่ว่ามันมีแร่ธาตุ84 ชนิดนะคะก็เพื่อสุขภาพก็ใส่ลงไปเลย คนหน่อยนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็นำกล้วยที่ล้าง น้ำนะคะมาใส่เลย นะคะแช่ไว้นะคะทุกคน แช่ทิ้งไว้20 นาทีนะคะทุกคนนี่ไง ซาวๆให้มันเข้ากันหน่อยนะคะ แบบนี้ แช่ทิ้งไว้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำการนึ่งกันนะคะถ้าถึงเวลาแล้วนะคะหลังจากที่ ครบเวลาแล้วนะคะครบเวลา20 นาทีนะคะเราก็ นำมาใส่ ซึ้งได้เลยค่ะใส่ซึ้งเลยนะคะเรียงกันนะคะ เรียงไว้นะ แบบนี้ ทำแบบนี้นะคะกล้วยมันจะไม่เละนะคะทุกคนมันจะเนื้อหนึบแล้วก็อร่อยนะคะทุกคน เนื้อหนึบมาก มันก็จะไม่ฝาดด้วยนะมันจะลดความฝาดลงได้เยอะเลยนะทุกคน ปกติถ้าเราไปซื้อกินเขาเนี่ยที่เขาทำมานะปกติจุก็ไปซื้อตามห้างนั่นแหละแพ็คละเท่าไหร่เนี่ย39 บาทแพงอยู่นะ นั่นแหละ มันก็จะเละๆบางทีก็ฝาดมาก กินไม่ได้ หลังจากที่เราเรียงเต็มแบบนี้เสร็จแล้วแล้วก็นำไปนึ่ง30 นาทีนะคะทุกคนการนึ่งนี้เราจะใช้ไฟกลางประมาณ30 นาทีนะคะตั้งไว้เลยค่ะทุกคนก็จะได้กล้วยต้มแบบนี้นะคะทุกคน จูแนะนำนิดนึงนะคะก็คือทุกคนนะคะพยายามนะคะล้างยางกล้วยออกให้หมดนะคะ บางทีมันก็จะมีลูกที่แบบว่ามันสุกไม่เท่าเพื่อนนะคะ พยายามแยกล้างก็ได้นะคะ บางทียางมันจะมาติดขอบกล้วยนะคะ มันจะทำให้กล้วยมันดำแล้วก็ไม่สวยงามเท่าไหร่นะคะ แต่จูพลาดตรงที่แบบว่าจูล้างยางออกไม่หมดนะคะ มันก็จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ถ้าใครนะคะชอบก็อย่าลืมไปทำทานกันดูนะคะ อร่อยมากแล้วก็หนึบมากนะคะทำขายก็ได้ไม่ฝาดเลยนะคะหนึบแล้วก็ไม่เละนะคะ ทุกคน ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จูด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ